สวัสดีค่ะ สวัสดีสงกรานต์นะคะ วันที่ สิบสอง ใส่เสื้อสงกรานต์ โอ้ไปงานกิจกรรมเยอะเลยนะคะ ไปช่วย ไปช่วยรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะ วันนี้วันสุดท้ายนะคะ วันที่ สิบสอง นะ แม่สวยไทยนิยมครามสวยลดราคาครั้งยิ่งใหญ่สงกรานต์นะ คลิปนี้คลิปเดียววันนี้วันเดียวเราก็จะหยุดไปถึงวันที่ สิบห้า เลยเริ่มขาย สิบหก ใหม่นะ ราคานี้ได้วันนี้ เท่านั้นนะ ได้วันนี้เท่านั้นนะคะ ท่านใด เอฟ เอฟ เลย แล้วก็มีของไม่เยอะนะ มีของไม่เยอะ พร้อมที่จะลดราคาโปรโมชั่นเลยนะ มาเลยนะคะ มาเลยนะคะ เหลือตัวเดียว หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าส่ง ห้าสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าส่ง ห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ได้เลยนะ แล้วก็ชุดกางเกงค่ะ ชุดกางเกง ชุดกางเกงนี้สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้อก อกสามสิบเจ็ด อ่า ชุดนี้ก็โปรโมชั่นนะคะ สองร้อยห้าสิบ จาก สามร้อยเก้าสิบ อย่างดีนะคะ อย่างดี ชุดละ สองร้อยห้าสิบ สวยมาก มีชุดเดียวนะคะ มีชุดเดียวนะ มีชุดเดียวเป็นผ้าฝ้ายสวยมากเลย สองร้อยห้าสิบ นะคะ มีชุดเดียว สองร้อยห้าสิบ มีชุดเดียว ชุดนี้ก็ยังอยู่นะคะ อกสามแปดใส่ได้สวยมาก สองร้อยห้าสิบ มีชุดเดียวค่ะ มีชุดเดียวค่ะ สวยมาก ขายวันนี้นะคะ วันสุดท้ายวันที่ สิบสอง นะคะ ขายวันที่ สิบสอง วันนี้ชุดเดียวเท่านั้นค่ะ ชุดสีฟ้านะคะ โปรโมชั่นพิเศษค่ะ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ นะคะ สองร้อยห้าสิบ ค่าส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ โปรโมชั่นพิเศษเลยนะ ขายลดสุดๆ มีสีฟ้ากับสีส้มค่ะ มีสีฟ้ากับสีส้มนะคะ ชุดละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ชุดละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ โปรโมชั่นพิเศษลดพิเศษเลย ใครดูคุณแม่อยู่ เอฟ เลยนะคะ โค้งสุดท้าย อ่า ตัวนี้ เอว ยี่สิบแปด เอว ยี่สิบแปด เอว สาม ยี่สิบเก้า เอว สามสิบ แล้วก็เอว หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว มี ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เอฟ เลยนะคะ ตัวละ แปดสิบ บาท วันนี้วันเดียว ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ตัวละ แปดสิบ วันนี้วันเดียวนะคะ วันนี้วันเดียว ให้ปีใหม่สงกรานต์นะคะ ให้ปีใหม่สงกรานต์นะคะ เอฟ ได้เลยนะคะ กางเกง เหลือสองเหลือสองตัว เหลือสามตัวค่ะ L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล ค่ะเหลือ L ก็ เอ็กซ์ แอล อย่างดีนะคะใคร เอฟ เอฟ เลยตัวละสองร้อยบาทค่ะ ตัวละสองร้อยบาทวันนี้วันเดียวค่ะ วันนี้วันเดียวตัวละสองร้อยบาทนะคะ F วันนี้จัดส่งพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ปิดร้าน เปิดอีกทีวันที่สิบหกค่ะ ปิดร้านสงกรานต์ถนนข้าวสารนะคะ หน้าท่าเชิงชุมค่ะสองร้อยบาทเหลือสองตัว เอ็กซ์ แอล กับ L นะคะ เอ็กซ์ แอล กับ L ค่ะ เอ็กซ์ แอล กับ L นะคะ สามชุดสุดท้ายแล้วนะคะ สามชุดสุดท้ายโค้งสุดท้าย สามชุดสุดท้ายชุดละร้อยห้าสิบค่ะ วันนี้วันเดียวค่ะวันนี้วันเดียว สามชุดสุดท้ายนะคะวันนี้วันเดียว F ได้เลย F ได้เลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ผ้าปูโต๊ะอย่างดีนะคะ ขนาดนะคะเมตรห้าสิบคูณสามเมตรค่ะ โปรโมชั่นผืนละสองร้อยห้าสิบนะคะทำมาใหม่ๆเลย อย่างดีนะคะอย่างดี อามีทั้งหมดอยู่ที่หกผืนค่ะ มีทั้งหมดหกผืนนะคะ ผืนละสองร้อยห้าสิบบาท ผืนที่หนึ่งค่ะผืนที่หนึ่งสวยมาก ครามย้อมเย็นอย่างดีสีไม่ตกนะคะ ผืนที่หนึ่งค่ะสวยมากเลย ผืนที่สองค่ะ ผืนที่สองนะคะ ผืนที่สองค่ะ ย้อมอย่างดีสีไม่ตกค่ะ ผืนที่สองค่ะสวยมาก อย่างดีเลยนะคะ ลายใหม่ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ อย่างดีเลยค่ะอย่างดีสองร้อยห้าสิบบาท คุณแม่ลงคลิปรีบเอฟเลยนะคะ สวยๆเลย ผืนที่สามค่ะกำแพงเมืองจีนค่ะ กำแพงเมืองจีนผืนที่สามค่ะไม่คลี่ออกหมดนะคะมันยาวมากค่ะสามเมตร หนึ่งเมตรคูณสามเมตรค่ะ หนึ่งเมตรคูณสามเมตรสองร้อยห้าสิบ สวยมากนะคะดอกทานตะวันใหญ่ แล้วก็ทานตะวันเล็กค่ะ สวยทุกลายสวยทุกสี เอฟ ได้เลยค่ะทำเสร็จแค่หกผืนค่ะ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยสวยงามค่ะ เอฟ ได้เลยนะคะ เอฟ ได้เลย ย้อมมาใหม่เป็นผ้าปูโต๊ะค่ะหนึ่งเมตรคูณสามหนึ่งเมตรครึ่งค่ะ กว้างหนึ่งเมตรครึ่งนะยาวสามเมตรเลยค่ะ ยาวสามเมตรเลยนะ หกผืนสุดท้ายค่ะ หกผืนสุดท้ายนะคะ หกผืนสุดท้ายค่ะ สวยงามมากเลยค่ะหกผืนสุดท้าย สวยงามมากๆเลยนะคะ เอฟได้เลยค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่สวยก็ ให้เป็นนาทีทองวันนี้วันสุดท้ายนะคะชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครนะ สงกรานต์ปีนี้นะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แคล้วคลาดภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะปีใหม่ไทยขอให้ท่านโชคดีนะคะ โชคดีนะคะมีโชคลาภนะคะ โชคดีที่สุดคือร่างกายแข็งแรงนะคะสำหรับคลิปนี้แม่สวยไทยนิยมคามสวยก็ กราบขอบคุณท่านนะคะ ลงคลิปวันนี้จัดพรุ่งนี้แล้วก็ หยุดนะหยุดเล่นสงกรานต์ อ่าไม่ได้เล่นนะดูเขาเล่นนะแก่แล้วรู้สึกว่า เล่นไม่ค่อยได้ดู เด็กๆเล่นสงกรานต์หน้าบ้านจะเป็นขนมข้าวสารนะคะ ก็ดูเด็กๆเล่นน้ำกันนะคะ กราบขอบพระคุณและกราบสวัสดีนะคะขอให้โชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะชอบผ้าผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนคร ขอบพระคุณนะคะ